สยองขวัญ3นาทีวันนี้ครับจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของนักถ้ำมองต่อเนื่องในรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองครับในช่วงต้นปี 2016 ครับตำรวจเมือง Citrus Heights รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยได้รับรายงานเกี่ยวกับชายประหลาดครับที่คอยถ้ำมองหญิงสาวในเมืองผ่านหน้าต่างของอพาร์ตเมนต์หลายแห่งที่ยังหาตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ได้และนี่ครับก็คือรูปภาพสเก็ตสุดน่าขนลุกของชายดังกล่าวนี้โดยชายคนนี้ครับถูกอธิบายจากผู้เสียหายหลายรายตรงกันว่าเขาเป็นชายวัย 25-30 ปีร่างกายสูงใหญ่รูปร่างผอมสูงไม่มีหนวดเครามักสวมเสื้อฮูดดี้พร้อมกับใส่หมวกปกคลุมศีรษะไว้และที่น่าขนลุกครับคือเขามีดวงตาขนาดใหญ่สีเหลืองเหตุการณ์นี้ครับได้รับความสนใจจากสื่อและสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากเลยครับเพราะภาพสเก็ตคนร้ายคนนี้เนี่ยมีหน้าตาที่น่ากลัวปนหลอนรวมถึงครับมีทฤษฎีที่มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่านักถ้ำมองต่อเนื่องคนนี้เนี่ยอาจเป็นคนในชุมชนที่รู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดีครับรวมถึงทฤษฎีสมคบคิดว่าเขาเนี่ยอาจเป็นคนที่มาจากแก๊งลักพาตัวมืออาชีพที่คอยมาแอบสังเกตการเหยื่อของตนเองแต่สิ่งที่ถูกพูดถึงในเคสคดีนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นภาพสเก็ตของชายคนนี้ครับที่มันเนี่ยน่ากลัวซะเหลือเกินจนอาจทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยโฟกัสผิดเป้าหมายซึ่งมันอาจเป็นสาเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ครับยังหาตัวคนร้ายคนนี้ไม่พบและที่น่าแปลกครับชายคนนี้เนี่ยได้เงียบหายไปเลยหลังจากที่เรื่องราวเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักของคนในสังคมครับรวมถึงไม่มีการแจ้งเหตุใหม่ๆหรือเหตุการณ์ทำนองนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกเลยตั้งแต่ปี 2016 ราวกับว่าเขาเนี่ยได้หายไปในอากาศไม่มีตัวตนอีกต่อไปแต่ปัจจุบันครับกรมตำรวจ Citrus Heights พวกเขาก็ยังคงหาตัวของชายคนนี้อยู่จนถึงปัจจุบันโดยหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถเฉลยตัวตนของนักถ้ำมองต่อเนื่องคนนี้ได้ทุกคนคิดว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถหาตัวชายคนนี้ได้สำเร็จหรือไม่และภาพสเก็ตนักถ้ำมองต่อเนื่องคนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นว่าเป็นอย่างไรมันน่ากลัวหรือเปล่าครับบอกพวกเราได้เลยในคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ติดตามพวกเราได้ในสยองขวัญ3นาทีหรือค่ายแดง TRICK OR CREEP Channel นั่นเองครับ